พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 17:15 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางชนาการธีรเวชพลกุลนายกเนติบัณฑิตยสภานำผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ 76 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 1,155 คน และสมัยที่ 75 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 9 คนที่ยังไม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตร
หนึ่ง
โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความสำคัญว่า
ในการทำรงรักษา ความร่มเย็นเนติบัณฑิตทุกคนได้ผ่านการศึกษาอบรม ที่ต้องใช้ปัญญา หลักวิชาและความเพียรพยายามอย่างมาก เพื่อให้สามารถรับภาระหน้าที่ ในทางกฎหมาย อันเป็นองค์ประกอบสำคัญประการหนึ่ง ในการทำรงรักษาความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมือง หวังว่าทุกคนจะภาคภูมิใจและตั้ง ตัวตั้งใจให้มั่นคง ที่จะนำ วิชาความรู้สติปัญญา ความสามารถและความยุติธรรม ในจิตใจของตน มาใช้ปฏิบัติภาระหน้าที่ให้สมบูรณ์ที่สุด ด้วยความเพียรพยายามอยู่เสมอ อย่าได้ย่อท้อต่ออุปสรรค ปัญหาใดๆแต่ละคนก็จะได้รับความสำเร็จทั้งในฐานะเนติบัณฑิต นักกฎหมาย และบุคลากรที่เป็นหลักของประเทศอย่างแท้จริง
เวลา 18:31 น.เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำตุลาการศาลทหารสูงสุดตุลาการศาลทหารกลางและตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้พลเอกพิสิทธิ์นพเมืองเจ้ากรมพระธรรมนูญและพลโทอรรถพลแผ้วพานชนหัวหน้าสำนักตุลาการทหารและตุลาการพระธรรมนูญหัวหน้าศาลทหารสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ความตอนหนึ่งว่า
ท่านทั้งหลายเป็นทหาร ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้มีวินัยอย่างเคร่งครัด และการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ก็เป็นวินัยอย่างสำคัญ จึงขอให้ทุกท่าน ยึดมั่นในคำสัตย์สัญญาจากใจจริงของตน ที่ได้มาประกาศพร้อมกันแล้วนี้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ครบถ้วน ให้สมกับที่เป็นทหารและตุลาการ ภารกิจของท่านก็จะสำเร็จผลเป็นประโยชน์ ไม่เพียงแก่กองทัพเท่านั้น หากยังเป็นนิมิตหมายของความยุติธรรมในบ้านเมือง อาจจะนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงของประเทศชาติและประชาชนอีกด้วย